โอ้ ถือเอาถังเต็ม ให้หก ให้เก้าโต เอาวิตามินใส่
วิตามินอยู่ทงบ่ ได้เวลาไปให้หัวอาหารหมูแล้วพี่น้อง อาหารหมู หมูน้อย ไป มาอยู่บ่สิ สิไปหยอดน้ำกรดพี่น้อง <coughs> ให้อาหารหมูแล้วไปหยอดน้ำกรด ฟ้าแหล่มาแล้วพุ้น บ้านสวน มาเฮ็ดบ้านอยู่สวนอีกหลังหนึ่ง ทุเรียนก็มีอยู่สองต้นงามละพี่น้อง โอ้ งามนะครับ ต้นใหญ่เนี่ย ปีหน้าสิบ่เป็นหมากปาน ไป ชานม เอาไว้ก่อนบ่ ตั้งไว้ก่อนบ่ ห้อยไว้นี่ก่อน บ่ทันได้ฮอดเวลา
เวลาให้4 โมงเย็น
อันนี้คอกหมูครับ มีหมูอยู่13ตัว
จะได้มาอาบน้ำให้เลย
จ๊ะเอ จ๊ะเอ baby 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 baby
มาอาบน้ำก่อนมา
โอ้ อาหาร
อาหารหมดยัง
ยังเหลืออยู่เลย
โอ้ อาหารยัง เยอะ
baby baby baby
อาบน้ำให้กันได้ให้อย่า
มาเร็ว มาสิ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เมื่อวานไปเฮ็ดอีหยัง
มาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว
เมื่อวานไปเฮ็ดอีหยัง ดำเบิดเลย
มาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว
ขยับนิดนึง
มาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว
อาบน้ำมา
มาเร็ว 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 มาเร็ว
เอา <laughs> เปียก
มาอาบน้ำมา เร็วเร็วเร็ว
ตะกี้อันบ่อยากอาบ
อยู่นี่เก้าตัว อยู่คอกคนอีกแยกไว้ สี่ตัว อย่าขี้มึน อย่าขี้มึนเด้อ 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 กำลังเป็นตาแพง คุณลุงคิริน คลิปนี้ ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม ให้ทางช่องเด้อครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อน ที่ไปหยอดน้ำกรดก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกัน สวัสดีครับ